Wow, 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 schau mal, das ist gross. Oho.
โอ้ สวัสดีค่ะทุกๆคน ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะคะ เพราะไม่มีเห็ดให้เก็บ วันนี้เลยจะมาดูหาเห็ดผึ้งหวานกันนะคะ หิน <laughs> เห็นหินก็นึกว่าเห็ดละ จะมาดูเห็ดผึ้งหวานกันค่ะ น่าจะออกมาแล้วนะ เพราะว่าสองสามวันอ่านะเสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนาะฝนตกทั้งวัน นี่ก็อาทิตย์นึงแล้วก็น่าจะมีให้เก็บแล้วนะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ สามดอกค่ะ เห็ดผึ้งหน้าร้อนค่ะ ว้าว สวย
Sommer, Sommersteine.
ว้าว นี่ดอกค่ะ ข้างล่างนั่นใส่อันนี้
Wo?
เนี่ย ใช่ป่ะน่ะ อ๋อนั่นแพรพิลเอาไปจ้าอันนี้ดอกนี้
Nein, das ist ein Park.
พี่ไมค์โถแล้ว
Wow.
ว้าว
Wow, wow, wow.
สวย นี่
Oder ist wahrscheinlich drunter.
ไม่ โอ้ ดอกนี้ ทุกคนโอ้โห
Oho. Das ist gerade was.
นิ่มแล้วใช่ไหม
Ja, der Lemmer, hä?
นิ่ม
Nimm.
อืม
Oh.
เสียดาย
Gross.
อืม อืม ถอยลิงค่ะ เยอะ นี่ก็แก่ นี่ก็แก่ อันนี้นะคะบอส ถอยปลิง แก่ แก่แล้วแล้วไง ฮะ แก่
Rein. Aber die schon letztes Mal ist auch da rein.
อ่า อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่เห็นแล้วพี่ไม้นี่ยังดีอยู่เลย อันเนี้ย สวยเลยนี่ ไม่เห็นเหรอ
Nochmal eine.
เนี่ย
Ah ja, den habe ich nicht gesehen. Den habe ich nicht gesehen. Ich dachte, ich hätte zwei gesehen, aber habe ihn nicht mehr gefunden. Wow, perfekt da.
เออ
Siehst du, aber den hast du letzte Woche nicht gesehen. Ja, schön.
เออ
Bravo.
พี่ไม้เรียกอีกแล้วนะ เจออีกแล้ว โอ้ว้าว ว้าวว้าวว้าว
Wow.
สวย
Herz. ไม่มีนอน Guck mal, perfekt.
ว้าว สีมันเหมือนใบไม้เลยเนาะ
Aha.
มองแทบไม่เห็น ว้าว ไม้บอกเจออีกแล้วนะ เจออีกแล้วนะคะ ไหนอะ ไหน <laughs> มองแทบไม่เห็น ตาดีไงพี่ไมค์ ว้าว
Super.
ว้าวว้าว นี่ค่ะ อีกดอกนึง ว้าวว้าว สวย เจออีกแล้วนะคะ สามดอก นี่ หนึ่งดอก สองดอก โอ้โห โดนกินถ้าไม่มี นี่ สามดอก
Das ist ein Rotfuß, was ist das?
ชัวสไตนี่
Aber es ist schon weich, hä?
ไว้ค่ะ
Mega.
Wow.
<laughs> โดนกินแล้ว โอ้ฮะ ว้าว
Ist schon ein bisschen gel, aber ist noch nicht weich.
ยังแข็งอยู่
Ja. Ja, keine Würmer. Cool. Keine Maden und Herd.
ว้าว ผึ้งแม่มดค่ะ ว้าว สวย
Ui, riesig, hä? Zwei.
นะ
Ja, da unten hat es ja auch das nicht. Schön.
อันนี้แก่แล้วมั้ง
Nimm. Hä?
ฮะ
Nimm. Nimm, nimm.
นิ่ม
Ist ja schon.
ไม่รู้
Ah, schön.
นิ่ม หักเลย อืมจะได้ ใบ
Wow, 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 schau mal, das ist gross. Wow. Krass.
เห็ด
Nicht einmal vermoddet.
อืม
Oh, ist etwas da. Gehört.
อืม
Ist da unten.
เห็ดไข่มุกค่ะ
Schön, perfekt, ne?
อื ม
Und der da. Ja.
โอเคขวด ว้าว
Oh, perfekt da, hä?
โอ้โหสวยเออแต่เห็นปะคะแห้ง
Zwilling.
แห้งหัวแห้งใช่
Oh.
แฝดมีลูกด้วย
Hm.
ว้าว โอ้โหทุกคนค่ะ เห็ดนางฟ้าเยอะมากเลยดูสิ
Das ist trocken, hä?
แต่มาสาย
Ah,
แห้ง นี่แห้งหมดเลย
ja, die, die kann man noch nehmen.
นี่ยังนี่ดี
Die.
ว้าวนี่ยังสวยอยู่เลย
Ja. Die sind schon ein bisschen, was meinst du?
เออแก่แล้วจ้ะ
Ein bisschen gel da, hä?
เออ
Lassen wir.
ดูดิแห้งหมดเลย นู่นนี่นะ นู่นน่ะดูดิ
Oh.
โอ้โหนู่นน่ะ เพิ่งขึ้นมาพี่ไมค์นู่นน่ะ
Ja, eben. Ja, frische.
เอาไปนี่ข้างหน้านี่มีอีกนะเห็น
Wo?
แห้งว่าแห้งเลยแห้งแล้วมาสิ
Ja, da ist noch okay, die zwei da. Die anderen sind trocken.
โอ้แห้งนี่ดูดินี่แห้งค่ะแห้ง
Ja,
ไปดูอีกฝั่งนึง มอยะนี่โอ้โหนี่อันนี้ยังดีอยู่นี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 ่
Da, da.
ย้ายไปเตทันอีกไซด์เตทันอีกฟอโอเบอร์เซนี่
Ja. Prima.
โอ้โหนี่ก็มีนี่พี่ไมค์นี่ก็สวย
Ja. Oh. Wow, ich einfach.
เอานี่นี่ก็สวยพุ่มนี้นี่นี่
Wow, das ist Kolonie, du krass.
ค่ะ นี่โอ้โหนี่เดี๋ยวให้ดู
Oh, das vielleicht noch mehr so.
นี่ค่ะสวยมากเล
Oh, da ist auch noch.
ย นี่มีเหรอโอ้นี่ก็สวยนี่โอ้
Oho.
นี่พี่ไม้บอกตรงก็ไม่เดี๋ยวไปดู
Da sind zwei, zwei Stück du. Drei, vier. Noch mehr da unten.
โอ้ไหนอะ
Da, da unten.
เอา
Da, da. Und da. Oh, das ist nochmal eine. Krass, mega. Da, das ist voll. Und da, schau mal, da siehst du die da unten. Zeig. Nein, da.
ว้าว
Und der da.
แม่
Mega, hä?
แม่ว้าว Krass, ist noch groß sind, hä?
Mhm.
Schön, hä?
โอ้โหเล็กๆอีกเยอะเลยนี่
Und die lassen wir da, hä?
นี่เล็กๆอีกเยอะเลยนะคะ นี่เล็ก นี่ใหญ่
Die lassen wir da, hä? Haben wir noch mal kommen da?
อือฮะนี่เล็ก นี่ จิ๋ว นี่ข้างล่างนี่ เออ
Auch weg, oder?
เออ โอ้
Wow. Mega.
โอ้โห
Hoho.
แดงจัดเลย ว้าว